วินโกวินโก เพิ่มผลผลิตทั่วไทย พืชพันธุ์เติบโตเร็วไว พวกเราใช้แต่ปุ๋ยวินโก
สวัสดีครับสมาชิกชาววินเนอร์พัทลุงทุกท่านนะครับวันนี้น้องเอกได้มีโอกาสมาเยี่ยมสำหรับแปลงนาของพินิตยาที่อีกครั้งนะครับ
บางมีเพียดพี่น้องป้าพยอมก็ใช้วินโก
รบกวนพินิตยาช่วยยืนยันตัวตนเสียงจริงอีกครั้งนะครับ
ผู้ใหญ่และท่านกำนัน บอกลูกบ้านให้ใช้วินโก
ค่ะ
นาข้าว
ใบปุ๋ยไอไอวินกูเนี่ยจ่ายตอน
รวงยาวยาว
ตอนเต้ตอนตำเตือกกันนะก่อนก่อนตำเตือกแล้วก็
กับตอนนั้นพินิตยาเอาปุ๋ยแมทวินโกไปใช้จากตอนทำเทือกเลย
กะ กะ
กับซึ่งใช้ไปหลายหนึ่งสักกี่กิโลได้ครับ
รายรายหนึ่งอาทิตย์กิโลกะ
หลายหนึ่งห้าสิบกิโลเนาะ
กะ
ซึ่งกระจายไปแล้วปันปรือมั้งครับตอนนั้น
จ่ายเร็วก็รู้สึกว่าดินนั้นมันจะว่า อันขึ้นดีขึ้น
ดินดูแลดินปรับปรุงคุณภาพได้ดีขึ้นว่าเดิม
กะ กะดินไม่เหนียวดินไม่เหนียวดินรวนดี
กับ ก็เลยแหละดินมันรวนขึ้นว่าเดิม
กะดินรวนว่าเดิม
กับซึ่งทีนี้เรื่องหอยเชอรี่เป็นปรือมั้งครับ
เรื่องอ้อยเจอรี่มีอ้อยเจอรี่เยอะในหน้าแต่ว่าไม่กินข้าวเลย
คือในหน้าเนี่ยมีหอยปกตินี่แหละ
ปกติไม่ได้
แต่ไม่กัดกินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวเลย
กับ
วางวางอย่าโอ้ยก็ไม่มีการวางกันเลย
กากชาก็ไม่ได้ใช้แปลงนี้
กากจ่ายก็ไม่ได้จ่าย
ยาหอยก็ไม่ได้ใช้เลย
อย่าโอ้ยก็ไม่ได้จ่าย
กับซึ่งข้าวผันปลื้มมั่งขึ้นมาแล้ว
ข้าวต้นข้าวอันต้นแข็ง
ตอนมันแข้งว่าเดิม
แข็งกว่าเดิม
กับ
รู้สึกว่าตอนหลับตอนจะรู้สึกว่าใกล้หลับตอนใกล้มีก้นมีก้น
อ่าตอนมันใกล้ขึ้นว่าเดิม กับก้นมันมีขึ้นมาแล้วก็หน้าว่าเดิม
กะ หน้าว่าเดิม
กับซึ่งทีนี้เรื่องหอยเชอรี่เนี่ยพินิตยาลองเปรียบเทียบกับแปลงอื่นดูเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเป็นหอยเชอรี่
ไม่ได้จ่ายทั้งหมด
ก็ลองศึกษาเปรียบเทียบแล
กะ
กับแปลงอื่นปัดปลื้มมั่งที่ไม่ได้เอาปุ๋ยเม็ดวินโกไปใส่รองพื้นเนี่ย
เด็กเออนั่นกินกินโอ้ยเยอะนี่กินกินเยอะมากเลย
กินหมดแล้วตอนนี้ต้องใช้ยาเป็นรอบๆเลยหน่อย
กินหมดแล้ว เป็นรอบๆแล้ว
แต่แปลงนี้ยาไม่ต้องใช้เลย
ยาไม่ต้องจ่ายเลยไม่ต้องจ่ายเลยจ่ายจะปอปุ๋ยไอ้วินโกปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวกะ
อ่ากับได้ต่างปุ๋ยได้ต่างป้องกันหอยเชอรี่ไปในตัวเลย
กะ
แต่นี่คือยืนยันเลยว่าหอยไม่ตายแต่หอยไม่กินข้าว
โอ้ยไม่ตายเดี๋ยวโอ้ยไม่กินข้าว
อ่าครับทีนี้
โอ้ยโอ้ยอยู่เยอะอยู่โกต้นเยอะๆนี่กะ
กับซึ่งเม็ดข้าวโพกเลยก้อนหน้าเนี่ยก่อนที่ว่านข้าวเนี่ยเป็นนิตยาได้ใช้ตัวปุ๋ยน้ำวินเนอร์กรีนไปด้วยขั้นตอนเป็นยังไงนะครับตอนนั้น
จะปุ๋ยน้ำอีนึก กะตอนนั้นนั่นเจน้ำหนึ่งคืนเลยกะยกยกเซ็ตก่อนนี้ไปว่านหนึ่งคืนนั่นเจ เจน้ำปุ๋ยไอ้วินวินโกวิน
ไอ้วินเนอร์กรีน
เลือกลีน
กับผสมกับวินโป
ผสมกับวินโก
กับซึ่งแช่นานไหมพี่นิด
เจเจประมาณห้านาทีแต่ก็ยกขึ้น
อ่ากับซึ่งพ้นบันปรือมังปอมาว่าละอ่าแซ่แต่ส่วนอะไรนะครับ
จ่ายปริมาณ จ่ายจากส่วนสามสิบสี่ซีต่อน้ำยี่สิบลิตรกะ
อ่ากับซึ่งตัววินโปส้มเป็นอะไรตอนนั้น
ตัววินโกส้มประมาณ สิบซีซีกะ
กับสิบสี่ซีตอนน้ำยี่สิบลิตรซึ่งพ้นมันปรือมั่งเตียวข้าวมาว่านในหน้าไปละ
กะ มันรู้สึกว่าเจ้าเกลียว
ข้าวหอกเร็ว
กะเกี้ยว
กับเคี้ยว
เกี้ยว
ซึ่งการแปลนอแปลไรบันปรือมัง
กะ เป็นโนดีกับโก้เปื่อนแต่ว่าโก้เปื่อนกับโก้เองกันโก้เองจะเป็นโนดีว่า
กับ
ว่ามันจะเกี้ยวดีว่าต่างกันกับเรา
กับซึ่งของเรานี่คือชายทั้งหมดเลยไหมที่ว่าเอาไปแชร์ข้าวโปรกเนี่ยหรือว่า
เจเจ
ศึกษาเปรียบเทียบเลยแชร์ทั้งหมดเลย
เจทั้งหมดเลยถูกเองทั้งเป็นที่หลายเลย
อ๋อ กับ ซึ่งทีนี้อันนี้อยากให้ยืนยันฝากกันได้ไปกับคนที่กลัวเรื่องหอยเชอรี่อยู่มั้งตอนนี้เขาเสียงยืนยันอีกทีนึง
โอ้ อยาก อยากจะแนะนำคือใจปุ๋ยวินโกเนี่ย
ต่อรายสักกิโลนะห้าสิบโล
ใจตัวรายสักห้าสิบกิโลตัวรายเอาไปลงว่านลงเล่
กับ อ่ากับก็คือได้มักกับโคลนอย่างน้อยกับเถือกอย่างน้อยสักคืนหนึ่ง
เพื่อเพื่อได้ สักคืนหนึ่งกะใจดีอย่างน้อยโรครับดา
กับ อ่าเขาไปนิดลองมาแล้ว
กะ กะลงมาเร็ว
กับ
อ่าอันนี้มันจะได้ป้องกันน้อยจุดี
อ่ากับซึ่ง
โดยแต่ว่าไม่ต้องจ่ายยาเลย
กับ
เนี่ยประหยัดต้นทุนตัวนี้
อ่าซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยเออว่าพี่นิตยาใช่จริงไม่จริงวันเปิดได้โทรมาสอบถามในรบกวนพี่นิตยาช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงครับ
อ๋อตรวจรับหมายเลขศูนย์แปดหนึ่งกะเจ็ดสี่
ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
เจ็ดสี่แปดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์กะ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่แปดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์นะครับอ่านี่คือสำหรับพี่นิตยาลิวิจิตรบ้านมะกอกใต้อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงมีอะไรสงสัยโทรมาสอบถามได้นะครับวันนี้หนูเองในนามของทีมนำทีมงานวินเนอร์พัทลุงต้องขอขอบคุณพี่นิตยามาอีกครั้งที่เสียสละเวลาแล้วก็
กะ กะ
การพดการตายตัวตัวแพทริกโกปุยนามวินเนอร์กรีนนะครับกับเสือลงที่เราขอบคุณมากครับพี่นิต
กะกะ
ครับสวัสดีครับ
กะกะกะ
เพิ่ม